สวัสดีครับแฟนของเราทุกๆท่านนะครับ วันนี้พบกันตอนเย็นๆนะครับ ก็หลังจากที่ผลฮานอยออกเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ มา ค้นหาวันต่อไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ วันนี้มาตอนเย็นนะจะขออนุญาตวันนี้ ขอทำคลิปเดียวยาวเลยนะครับทั้งสูตรเก่าดั้งเดิมแล้วก็สูตรปัจจุบันนะครับ เอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับเอาไว้ดูเพลินๆตาไปนะครับ อ่ะผลของ วันนี้น้อยปกติออกสองแปดแปดหกสี่นะครับ สองแปดแปดหกสี่ครับ อันนี้สูตรเก่า อ่าไม่เข้านะครับ หลุดมาหนึ่ง สอง สามแล้ว อ่าสูตรใหม่ก็ อันนี้เข้าอยู่ตรงนี้นะ แปดเก้านะครับของเมื่อวานนะฮะ ก็ยังไม่เข้านะครับยังไม่เข้านะฮะ อ่า อันนี้ไม่เข้าอันนี้ไม่เข้านะครับ อันนี้อ้างอิงจากฮานอยปกตินะครับ ส่วนฮานอยอื่นเป็นเพียง ลูกเสริมนะครับลูกเสริมนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดู รายละเอียดข้างในกันว่าหลุดเข้าเข้าหลุดยังไงนะครับ ดูเต็มจอไปก่อนนะครับ นี่สูตรเก่านะ ได้ที่สี่ สองกับสาม สี่นะครับ ไล่มาจากนอยเฉพาะกิจก่อนนะฮะ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด ห้าที่จริงเราใช้ทำสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อ อใช้กับนอยปกติเท่านั้นนะครับอย่างเดียวนะฮะแต่ว่า หลังๆมาก็มีนอยอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็ เอาไปลองใช้งานดูได้นะครับเดี๋ยวเราจะวงให้ดูว่าเข้าหลุดตรงนอยไหนบ้างนะครับ นอยเฉพาะกิจนะครับศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด ห้านะครับศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า แปด ห้านะมีไหม หนึ่ง เจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่สูตร ที่สองครับสูตรใหม่ที่สองนะฮะ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดนะครับ แปด ห้านะฮะ น้อย อีกอันนึงนะฮะ น้อยกาชาตินะครับน้อยกาชาติศูนย์ หก สาม ห้า สองนะครับศูนย์ หก สาม ห้า สอง ห้า สองตรงนี้นะครับ ห้า สองตรงนี้นะ หก สาม สาม หกตรงนี้นะครับ น้อยพิเศษนะครับเจ็ด สาม สาม เจ็ด ห้านะครับ ก็ได้ตัวเบิ้ลสาม สามตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะสามสามเจ็ดห้านะครับ เจ็ดห้ามีไหมไม่มีนะ หกสามก็ไม่มีห้าสองก็ไม่มีอ่ะ น้อยปกตินะครับสองแปดแปดหกสี่นะครับสองแปดแปดหกสี่นะครับ สองแปดแปดหกสี่นะ ปึ๊บปึ๊บไม่มีนะครับวันนี้ไม่เข้า แปดแปดหกสี่ น้อย วี ไอ พี แปดแปดหนึ่งหกสี่นะครับแปดแปดหนึ่งหกสี่ วันนี้ก็ยังถือว่า ยังไม่เข้านะครับสำหรับน้อยปกตินะครับสองแปดแปดหกสี่นะครับ ก็จะเข้าแปดห้าตรงนี้นะฮะ สำหรับน้อย อ่า น้อย เฉพาะกิจนะฮะน้อยเฉพาะกิจ ห้าสองเจ็ดห้า มีสองแปดตรงไหนเอ่ย แปดห้าหกสาม อ่ะโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูของวันนี้กันนะครับวันที่ของวันที่สี่นะฮะ ก็จะใช้ไล่เรื่อยๆจากฝั่งขวามาซ้ายนะครับ ผลคือสองแปดแปดหกสี่นะครับ สองแปดแปดนะครับ แปดสองแปด แปดสองสิบหกแปดสองสิบหก แปดหกสิบสี่นะฮะ อันนี้หกหกสี่ เท่ากับ สองศูนย์นะครับ อ่าตัวนี้หนึ่ง หก สี่นะหนึ่งหนึ่งหกหก สี่นะครับ ก็จะเป็นเจ็ดศูนย์อ่ามีเจ็ดศูนย์สองศูนย์นะครับ เดี๋ยว กี้อยู่ไกลไปหน่อยนะ ก็จะเอาตรงนี้มาตั้งนะครับสองศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์ อ่าเมื่อก่อนนะเราก็จะใช้แค่สองตัวนี้นะครับ ก็จะขึ้นลงให้อีกอย่างละสองนะขึ้น สองเป็นสามศูนย์สี่ศูนย์ สองหนึ่งสองสองนะครับ สองเก้า สองแปดนะครับ หนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับ แปดศูนย์เก้าศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดแปด หกศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์นะครับ ดูตัวชนหน่อยนะไม่น่าชนนะ เก้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า สามตัวก็หกหกสี่แล้วก็ หนึ่งหกสี่นะครับ ตัวเบิ้ลมี ศูนย์ศูนย์สองสอง นะฮะ ศูนย์ศูนย์สองสอง หกหกหนึ่งหนึ่งนะครับ ศูนย์ศูนย์ สองสองหกหก แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะฮะนี่ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะ ดังเดิมนะครับสองศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับยันตัวนี้ไว้นะครับ สองศูนย์เจ็ดศูนย์อันนี้คือ น้ำจิ้มนะครับที่ขึ้นลงบน ขึ้นสองลงสองนะครับหน้าหลังนะครับ เดี๋ยวอีกสูตรที่สองนะครับทีนี้ ไล่สูตรที่สองกันเลยนะฮะ ผล สองแปดแปด หกสี่นะครับ อันนี้บวกห้า บวกสาม เจ็ดเก้าอันนี้เจ็ดแล้วก็แปดนะครับ ก็มาตั้งตรงนี้ สองแปดแปดนะครับ นี่เป็นหกนะครับ เลขหกนะ เดี๋ยวตรงนี้วางไว้ก่อนเลยครับ เก้าศูนย์สามสี่แล้วก็หก เลขหกนะครับ เก้าศูนย์สามห้าแล้วก็เจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้าเก้าเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สามห้า สามเจ็ดแล้วก็ ห้าเจ็ดนะครับ ส่วนทางด่วนนะครับ มีทางด่วนด้วยนะฮะ หกเก้าหกชี้เข้านี้นะครับหกเก้า หกศูนย์หกสาม หกห้าแล้วก็หกเจ็ดนะครับ ทีนี้ก็หาตัวชนกันหน่อยนะฮะ ระหว่างสองสูตรนี้นะครับ สองสองมีไหมไม่มีสองหนึ่งไม่มีสี่ศูนย์ สามศูนย์สามศูนย์ชนนะฮะ สองศูนย์ไม่มีสองเก้าสองแปด หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ เก้าศูนย์อ่ะเก้าศูนย์มีนะ แปดศูนย์เจ็ดสองไม่มีเจ็ดหนึ่งไม่มาเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์มีนะครับ ชนตรงกลางด้วยนะฮะ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้ามีนะ เจ็ดเก้าอยู่ไหนเอ่ยเก้าเจ็ดนะครับ เจ็ดแปดหกศูนย์ห้าศูนย์ ห้าศูนย์มี นี่นะครับ ที่ชนนะ เจ็ดศูนย์นี่น่าสนใจอยู่มากๆเลยนะฮะ ชนตรง ชนตรงกลางนะครับนี่ครับชนตรงกลางนี้นะ ก็จะได้ตัวเลขเก้าศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนะ นะครับ ห้าตัวนะฮะ ส่วนตัวพระเอกหน่อยนะครับ ไล่ตัวชน อ่าทั้งสามตัวนี้ฮะเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด เก้าเก้าเก้า เก้าเป็นพระเอกครับวันนี้ แปด อ่าแล้วก็ชนในนะครับ เก้าศูนย์ ชนในมี เขียนตรงนี้ดีกว่าศูนย์ สาม ห้าเจ็ดศูนย์กับสามนะครับ เด่นเก้า ชนศูนย์กับสามนะครับ ศูนย์แล้วก็สามนะครับในวงนี้นะครับเก้าศูนย์สามนะ ที่ชนนะครับ เพราะฉะนั้นจากสูตร ทั้งสองนี้ ก็จะมาเด่นตรงเลขนี้นะครับ นี่ครับ เก้าศูนย์ศูนย์สามนะครับ เก้าศูนย์ตรงนี้นะ แล้วก็ศูนย์สามนะครับ อันนี้คือ ทั้งสองสูตรนี้คัดมาให้แล้วคือ ชนมากๆคือศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์สามนะครับ เก้าศูนย์สามนั่นเองนะฮะ อ่าแล้วก็มาลุ้นว่า จะเข้ากันหรือไม่นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ หนึ่งแล้วก็สองใหม่นะครับนี่สูตรดั้งเดิมนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาหา ของสูตรปัจจุบันนะครับ สี่แปดคลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับ ผล สองแปดแปดหกสี่ สองแปดแปดหกสี่นะครับ บวกห้า บวกสาม เจ็ดเก้าหน้าเหมือนกันอยู่แล้วอันนี้เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ บวกกันเป็นศูนย์นะครับอันตัวนี้ได้ศูนย์นะตัวนี้ได้หกนะครับ ส่วนเลขตรงนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ เก้าศูนย์สามสี่แล้วก็หก ด้านข้าง สองสี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์สองแปดโอ้เลขศูนย์เยอะ เลขศูนย์ตรงนี้ สามสี่เจ็ด เก้าหนึ่งนะครับ อันนี้ผมพยายามทำให้ดูว่าตัวเลข กว่าจะได้มาตัวสองตัวนี้ใช้สูตรค่อนข้างเยอะนะครับ ชนซ้ายชนขวา อ่า ดูตัวชนกันหน่อยนะฮะ เจ็ด เจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า เจ็ดกับเก้านะครับ ศูนย์ สามสี่เจ็ดเก้าแล้วก็หนึ่งนะ อ่าเจ็ดกับเก้านะครับ อ่าดูฝั่งนี้บ้างนะเลขศูนย์มีหนึ่งสองสามสี่ห้า เลขสี่หนึ่งสองสาม เลขสองหนึ่งสอง เลขเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เลขหนึ่งนะครับหนึ่งสองนะครับ เลขแปดนะครับหนึ่ง เลขสองไปแล้วนะหนึ่งสองเลขศูนย์ไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวเด่นเป็นเลข เก้านะครับมีศูนย์มีเก้าแล้วก็มี สี่ ใกล้เคียงกันครับเก้าศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ เก้าสี่ เด่นเป็นเลขเก้านะครับ ใช้เป็นวิ่งแล้วก็ รูดนะครับนี่ครับ สูตรได้มาทั้งหมดก็จะเป็นเลขเก้าเหมือนกันนะครับนี่ครับเด่นเลขเก้านะฮะ ก็มีเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ นี่ครับ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด ด้วยนะครับ ที่ชนกันค่อนข้างเยอะนะฮะ เก้าสี่ ไม่น่ามี เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด อ่า ก็จะเด่นมากๆคือ เก้าศูนย์ นะครับ ที่ชนกันทั้งทั้งหมดกระดานครับ ชนที่ เก้าศูนย์ นะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แนวทางของเรานะครับ รวมทุกสูตรเลยครับ ให้ท่านผู้ชมได้เลือกเอาว่า จะตามสูตรไหนนะครับ สูตรที่หนึ่งนี่ดั้งเดิมเลยครับ มีความแม่นยำพอสมควร อันนี้ก็ปรับปรุงมาใหม่ อันนี้ปรับปรุงล่าสุด ให้ดูกระชับขึ้นนะครับ อ่ะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับ พบกันใหม่อีกทีวันพรุ่งนี้วันที่ห้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ